ถึงแม้จะไม่ได้ลงไปใต้ แต่ก็ต้องมีพลายที่เรียกว่าพังงานะครับ เขาว่าช้างป่าตัวนี้ คือพี่ชมวิวนะครับ เป็นตัวที่หักงาพี่ด้วน อันนี้เราชวนคุยเท่านั้นนะครับ เมื่อไม่เห็นกับตา พฤติกรรมช้างป่า ก็เป็นเพียงการคาดเดานะครับ บางทีการบอกการเล่า เราจะให้ถูกที่สุดก็คงไม่ได้นะครับ สำหรับช้างพลายตัวนี้ เขาบอกว่าเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ มักจะมีถิ่นอาศัย อยู่แถวๆปากช่องหมูสี และก็นี่คือที่มาที่ไป ว่าไปเป็นคู่ซี้กับพี่ด้วนด้วยนะครับ พี่ด้วนหรือป๋าด้วนของเรา ก็เข้าใจว่าอาจจะมีการหยอกล้อกัน จนทำให้งาของป๋าด้วนหักนะครับ และก็ข่าวว่า ป๋าชมวิวของเรา ก็มีแผลเล็กๆด้านหลังด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าต่อสู้กันจริงไหม แต่ที่เราทำใจยังไม่ได้ก็คือ งาข้างซ้ายของป๋าด้วนหักแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ป๋างาหัก เราก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ส่วนพี่ชมวิวก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นปีแล้วนะครับที่ไม่ขึ้นมาบนเขา เวลาเราบอกเล่าถึงพายตัวนี้ ก็มีแต่ลักษณะแบบนี้นะครับ คำว่าลักษณะแบบนี้หมายถึง นำภาพเก่ามาเล่าใหม่นะครับ แต่คำบรรยายใหม่แน่นอนนะครับ ดูแล้วพี่ชมวิวนะครับ เล็บค่อนข้างจะขาวนะครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ สำหรับลักษณะท่าทางก็ประมาณนี้นะครับ ตัวค่อนข้างจะโย่ง ส่วนป่าด้วนของเราตัวค่อนข้างจะ แน่นตันนะครับ บรรณาธิการช่องของเรา เราก็เชื่อว่าป่าด้วน ถ้าวัดแบบมวลกายทั้งหมด หรือชั่งน้ำหนักแบบนักมวย เราก็เชื่อว่าชกกันได้นะครับ แต่เสียดายที่ป่าด้วนพลาดท่าเสียที ที่งาหักไปแล้วนะครับ ส่วนว่าคู่กรณี จะเป็นช้างป่าตัวนี้จริงไหม อันนี้เราบอกว่า เราไม่รู้ไม่มั่นใจนะครับ ที่บรรยายไปนี้ เป็นการบอกเล่า 90 ตามข้อมูลที่ พยายามอ่านตามเพจต่างๆมานะครับ โดยเฉพาะในชุดของพี่เจ้าหน้าที่ หรืออาสาสมัครแถวปากช่องหมูสีนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ดี ส่วนภาพที่เรามีนี้ก็มีแต่ภาพเก่าๆแบบนี้นะครับ จริงเท็จประการใด ถ้าไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับดูลักษณะการเดินของพี่เขานะครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่มากๆ จนเราอยากจะบอกว่า นี่คือภูเขาเคลื่อนที่นะครับ พี่ด้วนเราเจอแบบนี้ บางทีก็ค่อนข้างจะหวั่นไหวนะครับ งาก็ถือว่าใหญ่จริงๆ แต่ก็อย่างว่า งาช้างป่าเขาใหญ่ ค่อนข้างจะหักไวด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยช้างพลายตัวนี้ ไม่อยากให้มีสภาพงาหักเหมือนช้างพลายตัวอื่นนะครับ ตัวนี้คือพลายชมวิว หรือพลายเบี่ยงใหญ่ แห่งปากช่องหมูสีนะครับ